สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ นี่ก็แป้งเอดูยังนะคะ วันนี้จะมางานรับปริญญาเพื่อนที่ Brisbane Convention and Exhibition Center ก็คือเพื่อนอ่ะจบมาจากมหาวิทยาลัย QUT แต่ว่างานอาจจะถูกจัดที่ Exhibition Hall ที่นี่ แล้วก็จะพาไปดูชมงานกันว่าเขารับปริญญากันยังไงในช่วงโควิด ตามกันมาเลย เข้ามาในตัวฮอลล์แล้วนะคะ หรือเข้ามาในตัวตึก แล้วก็งานของเพื่อนอาจจะถูกจัดอยู่นู่น ก็คือเดี๋ยวจะเดินเข้าไปตรงนั้น แต่ว่าใดๆก็ตามเวลาเราเข้าทุกที่หรือว่าสถานที่ทุกที่คือเราต้องเช็คอินก่อน เพราะว่าในช่วงโควิดอ่ะ มันจะเป็นการ มันจะเป็นการ trace ว่าเราอะมาจากไหนอะไรยังไง ก็คือเราโหลดแอป Check in Queensland หรือ Check in คิว ยู อ่า คิว แอล ดี แล้วก็เอามือถือไปสแกน แล้วก็มันก็จะเสร็จติ้งเท่านั้นเลย คือนี่เดินไปงานรับปริญญาเพื่อนหรือว่าเดินมาราธอน ไม่แน่ใจ มหาวิทยาลัย คิว ยู ที มาจากคำว่า นี่เลย Queensland University of Technology ทำตัวเรียนงานเรียนจบด้วยได้ไหม ตอนนี้เพื่อนกำลังเตรียมตัวจะเข้าไปในหอ ถ้าออกมาก็คือจะมาถ่ายรูปมุมนี้แน่นอน เป็นอะไรที่ต้องทำ แล้วก็จะเดินเดินตามเขาไปนะสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แป้งก็พาเดินรอบฮอลล์แล้วนะ คือตั้งแต่ตรงเนี้ยที่แป้งนั่งอยู่เนี่ย ไปจนถึงอ้อมไปด้านหลัง ตรงนั้นออกจากที่แป้งเดินกลับมาที่แป้งถ่ายให้ดูอ่ะ นั่นคือตัวฮอลล์หมดเลย คือฮอลล์ข้างในคือใหญ่มาก แต่ว่า unfortunately คือแป้งอ่ะเข้าไปไม่ได้ แป้งอ่ะซื้อตั๋วไม่ทัน ตื่นไม่ทันกดซื้อตั๋ว ก็คือ ก็คือจะนั่งรออยู่ตรงที่ reception ตรงนี้ มันไม่ มันไม่กึ่งกึ่ง reception มันเป็นที่นั่งที่เขาสำรองให้สำหรับคนที่นั่งรอข้างนอกเหมือนกันอันนี้ก็คือเพื่อนๆเริ่มออกจากงานกันแล้วนะคะทุกคน นี่ อันนี้คือชุด ชุดปริญญาตรีของมหาวิทยาลัย QUT นะ สวยไหมคะ ข้างในจะเป็นแบบว่าใส่อะไรก็ได้ ข้างในจะเป็นแบบว่าใส่อะไรก็ได้แล้วแค่ใส่เสื้อคลุมข้างนอกเอา คนเยอะมาก คนเยอะมาก และคือบรรยากาศคือแบบคึกคักมาก ทุกคนคือแบบว่าเอาดอกไม้มารอถ่ายลงถ่ายรูปกับเพื่อน แบบ so fun อ่ะ ทุกคนแบบบรรยากาศคือแบบว่าเต็มไปด้วยความ เต็มไปด้วยความสุขความภูมิใจ ขอดูป้ายใบใบจบหน่อยดิ
ไม่มี มันเป็นป้ายนี่ ป้ายใบจบมันส่งไปตั้งนาน
ป้ายใบจบส่งมาแล้วเหรอ ถ่ายข้างในไม่ได้
ไปถ่ายรูปคู่กัน
ถ่ายรูปกัน
ถ่าย
แต่หลังก็คือถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนเสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็แยกย้ายเดินทางกันกลับ เอาดอกไม้ให้เอาอะไรให้ก็เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้าง บรรยากาศแตกต่างกับที่ไทยมากไหมคะ คอมเมนต์ใต้บอกได้นะ แล้วก็ฝากติดตามกดติดตาม EduYoung Thailand ด้วยนะคะ เดี๋ยวแป้งจะพาไปดูที่อื่นในหลายๆที่ มีเทศกาลไหนๆเดี๋ยวก็จะพาไปเยอะๆ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ